บัดนี้บรรดาท่านพุทธาศาสนิกนชนทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกรรมฐานแล้วต่อไปเขมบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิในอันดับแรก สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะลืมไม่ได้นั่นก็คือรวบรวมกำลังใจไว้ในอิทธิบาททั้งสี่ประการคือฉันทะพอใจในความดีตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ สองิริยะหักห้ามความชั่วย่าให้เกิดขึ้นกับจิตสามสนใจในพระธรรมปฏิเวทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลสสี่พิจารณาตามกสัมะธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลก,กเชษฐ์ ด้วยอำนาจของปัญญาที่เรียกกันว่าวิมังสาฉะนั้นคำขราหานินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่านเราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปหารารอันดับแรกรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิพยายามตัดโลภความโลภ ัดโทสะความโกรธตัดโมหะความหลงโดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริงว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิงเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเอง <c oughs> จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นจงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายถ้าเป็นเราจริงมันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ถ้าว่าร่างกายเขามาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพในที่สุดมันก็เขาเข้าถึงขั้นสลายตัวเมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไป แม้แต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไปมันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติอย่างนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ <c oughs> อย่าเผลอไปในด้านของความโลภอย่าเผลอไปในด้านของความเะเยอะยาน อย่าเผลอให้จิตใจมีความโกรธความเสียบาดอย่าเผลอให้ความรู้สึกนึกคิดคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการฉะนั้นขอทุกท่านจงรักษากําลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติ แล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกระสับกระส่ายจงรักษาอนาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดกำหนดจิตรู้เฉพาะลมให้ใจเขา้าให้ใจออกเท่านั้นให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่พุ้งซ่าน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพิทายานที่กล่าวไว้แต่วันก่อนว่าจิตของท่านั้นหลายที่เข้านี้เข้าถึงนึกเข้าถึงนิพิทายานความจริงในคณะของเราผมจะไม่กล่าวถึงพระจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสนัเพราะว่ารับฟังกันวันละสี่เวลา อาจจะได้เปรียบกับบคุคคลภายนอกเพราะว่าบคุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับบางรายบางรายหลายๆเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับแต่ว่าท่านหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุสิบสี่สิบห้าปีทึ่เป็นเด็กหญิง เธอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพพิทายานคำว่านิพพิทายานแปลว่าความเบื่อนหน่ายในชีวิตมีบางคนจนกรทั่งไม่อยากจะคิดจะมีชีวิตต่อไปเ <im it> มื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ถึงด้านสามีและลูกน้อยเล็กๆ เธอก็หลังน้ำตากล่าวว่าเบื่อนี่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดีเป็นที่น่าสนเสริญอย่างยิ่งแต่สำหรับนิพพายานในจุดนี้ถ้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ยงละมัดระวังใจให้ถึงที่สุดอย่าพยายามทำอัตานิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเองมันเป็นโทษเพื่อรมจิตจะสมองทั้งนี้พราอไรเพราะว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัมพทุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้นแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทมีพิสูุเป็นต้นให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา <c oughs> เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโซโครสกบก <c oughs> ไม่มีอะไรน่ารัก ไม่มีอะไรเป็นท่าที่น่านิยมชมเชยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาพิสูทั้งหลายทากันเบื่อหน่ายในร่างกายของตนเมื่อลับตาองค์สมเด็จพระทศพลแล้วว่าัยที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพิทายาน เห็นว่าขันห้าคือร่างกายสุรกรกขันห้าคือร่างกายเต็มบริความทุกข์จะต้องปนเปเปรยอ,อยู่ตลอดเวลากินเท่าไรไม่รู้จักอิ่มทายเท่าไรไม่รู้จักหมดร่างกายมีแต่การทรยศไม่ส่อสัต์สุจริต บันดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปฏิภาชกให้ฆ่าตนว่าเธอจงเอามีดฟันคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจนนำบริขานเหล่านี้ไป <c oughs> เป็นเหตุให้บริพายชคคนนั้นฆ่าพระเสียมากมายหลายสิบท่านด้วยกันต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสตร์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาพิสุทธิ์ทั้งสองท่านหลายทำอัตนิบาตกรรม คำว่าอัตนิบาตกรรค็คือการฆ่าตัวเองถ้าใครทําอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตโมหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้เพรากกำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์หิดเบื่อนหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็สมอง ทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกับเลี้ยวลงม,มาหาความซ้ำหมองของจิต <c oughs> อย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่เอเวจีมหานรกก็ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาพิสุท์ทั้งหลายว่าพิขเวดูก่อนพิสุททั้งหลายเมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่าน พิจารณาร่างกายของท่านขยายออกกระจายออกคือพิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำมันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายเรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทิพย์ แต่ว่าความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการสามสิบสองมีผมขนเล็บฟังหนังเนื้อเป็นต้นทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกายแต่ถ้าว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสุขกปรกสกครก มันเต็มไปด้วยอดีจังคือหาความเที่ยงไม่ได้มันเต็มไปด้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขมันเต็มไปด้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยและน้อยทุกเวลาที่คาดที่เคลื่อนไปเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ อย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจในทรัพย์สินนั่นหลายจงทำลายความรักด้วยอำนาจอสุภสัญญาคื่ความรักในเพศจงทำลายความโลภโดยการตัดความอยากได้โดยการให้ทานอย่าททเยอทะทยานในทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่เป็นของดี เป็นปัจจัยให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะผู้สาร <c oughs> อย่าสนใจในความโกรธความเยาะบาดในบุคคลทั้งหลายใครเขาเยาะว,ว่ายัางไงก็ช่างเขาเขาจะนินทาว่าร้ายว่าเราเลวถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่างอย่าสนใจทั้งสองระยการเราปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตามานเท่านั้นเป็นพอ นี่เป็นอนวุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าท่านหงหลายจจงอย่ามัวเมาในชีวิตจงอย่าคิดว่าเราจะมีชีวิตตลอดไปถูกได้การนานเพราะว่าชีวิตระร่างกายของเรานี้นั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีอะไรจรัง,ย,งยั่งยืนแต่ว่าเมื่อท่านงหลายพิจรารณาอย่างนีแล้วก็จงพิจรารณาเห็นว่าร่างกายที่นี่ถ้าหาว่าความเบื่อหน่ายม่เกิดขึ้น <c oughs> เรียกว่าเรากระจายออกแล้วจมรวมเข้าคิดถึงว่าถ้าร่างกายของเรามันยังไม่หมดอายุขไขเพียงใด จงอย่าด่วนทำลายมันเสียให้มันทรงอยู่อย่างนั้นแต่การทรงอยู่ของร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นทางมานำมาซึ่งความทุกข์แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของเรามีความสุขยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายที่ประกอบพระยดาทุดสีมีความสกปรกมีความไมาจ่จรังยั่งยืนอยู่นี้ที่เราอาศัยอยู่นี้มันสกปรกจริงมันเป็นทุกข์จริงคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายไปในอดีดเราจำจะต้องบริหารร่างกายก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายาเพิ่งทำลายมันเสีย <c oughs> ทั้งนี้เพ่อะไรเพราะว่าถ้าจิตใจเราเกิดนิ่ิทาย,ยานความเบื่อนหน่ายตอนนี้กำลังใจของเรายังไม่ถึงความเป็นาราาพระนาะผลที่ว่ายังเป็นคนผู้ทรงฌานมีวิปัสสนาญาณพอสมควรเท่านั้นกำลังใจของเราจะทรงให้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเหล่านี้ฝึกไปด้วยปัญญา พิจารณาหาความจริงจิตตั้งอยู่ในสังขารุปเปฆายานนั่นก็คือเมีาการวางเฉยตามสภาวะของสังขารคือร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจงคนก็เป็นอนิจจง จักเก็เป็นนิจังวัตถุในโลกก็เป็นนิจังคําว่านิจังแปลว่ามันไม่เที่ยงเรารู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงในยอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมันมีความรู้สึกจุดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหาอะไรเที่ยงไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วก็ทำใจของเราให้เที่ยงทำใจของเราให้เที่ยงมันเที่ยงตรงไหนเที่ยงที่มีความรู้สึกตามกฎขั้นธรรมดายอยู่เสมอว่าร่างกายคนดีว่าถุท่ายคนดีที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในทางกลางมีการแตกสลายตัวไปในที่สุดสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เมื่อสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เราก็ทรงจิตให้เที่ยงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายขขงบุคคลเองคนงดี เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาความเสื่อมหรือเรียกว่าคลานเข้าไปหาความตายเข้าไปทุกขณะจิตทุกเวลาแต่ภาวะของร่างกายนี้จะต้องประคบประงมมันด้วยอาหารด้วยยารักษาโรคด้วยอภรร์เป็นเครื่งองเป็นเพื่องปกคลุมกายที่บ้านเรือนจะต้องอาศัย นี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ใจของคนที่เรามีความจําเป็นจะต้องรับสัมผัสก็คือทั้งอารมณ์ความชมและความติเป็นอันว่าเรารู้ใจมันมาสมดว่รารู้เท่าทันมันเสีให้หมด <c oughs> ว่าปกติของโลกคนดีปกติของชาวโลกคนดีไม่มีอะไรจริงจัง คำว่าไม่เที่ยงก็คือไม่จริงจังร่างกายของเรามันเป็นร่างกายของเราก็เป็นของเราไม่จริงไม่ช้ามันก็พังอาการป่วยไข้ไม่สมบายเป็นของปกติของร่างกายความแก่เท่าเป็นปกติของร่างกายการสัมผัสอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเป็นธรรมดาของอารมณ์ของชาวโลก เมื่อเราเกิดมาแล้วมีกิจที่เะียต้องทําในฐานะที่เป็นหัวนหน้าครอบครัวเป็นบุคคลใต้บังคับบัญชาของครอบครัวเราปฏิบัติตามหน้าที่ให้ครบถ้วนและว่าเราไม่ทุกข์ท่านบอกว่าชาราปีทุกขาความแก่เป็นทุกข์ใอ้ที่มันจะทุกได้เพราะใจเราเข้าไปยึด าเราวางเป็นสังขารุปิขายานคาว่าสังขารุปิขายานแปลว่าความวางเฉยในขันห้าในขังขันในเมื่อมันจะแก่ก็เฉยแก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแกะ่เมื่อความแก่เข้ามาถึงจริงๆเราจิตใจเราก็เฉยไม่มีทุกข์ไม่มีทุกขตอนไหนตอนที่เรียกว่ามันจะแก่ก็แก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแกะ่ เมื่อความป่วยไข่ไม่สบายเข้ามาถึงมันเป็นความทุกข์ถ้าเราไปยึดตอนนี้ถ้าเรามีสังขารรบกขายยานความวางเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของคนสัตว์ทั้งหมดต้องป่วยในเมื่อมันป่วยเข้ามาจริงๆเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน เราก็รักษา,ามันไปตามหน้าที่เป็นการระงรับเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากการป่วยไข้มาสบายคนดีเกิดขึ้นจากความหิวความกระหายต้องการในอาหารคนดีทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากความหนาวความร้อนคนดีเราไม่วิตกกังวล เฉยพระถือว่าธรรมดาของร่างกายเป็นอย่างนี้ต่อมาเมื่อความตายจะเข้ามาถึงใจก็เฉยมีอารม์ใจสบายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราทราบแล้วว่าร่างกายมันจะตายเป็นอันว่าถา้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย,าม,าย,าม,ายมีอารม์ใจเข้าถึงสังขารโลกเปียขาย,ยาน มันก็มีการวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามสภาวะของขันห้าคือร่างกายใจก็เป็นสุขเมื่อจิตใจของเราวางเฉยในขันห้าเส้นได้แล้วมันก็เฉยข้าภายนอกทั้งหมดร่างกายของใครจะพังที่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักใจเราก็เฉยเพราะมันเฉยในร่างกายของเราได้แล้วนี่ กายของบุคคลอื่นที่เราเห็นว่ามีความสำคัญกว่ากายของเรานี่มันไม่มีองค์สมเร็จพระจินสีทรงกล่าวต่อไปว่าบุคคลที่มีกําลังใจเข้าถึงสังขารูปเปคายานมีอารมณ์จิตเป็นสุขสุขตนไหนที่เห็นยอมรับนักถือกฎกธรรมดาแล้วจิตก็เฉยในกาามารมคือความรักในเพศ คือเฉยในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉยถ้าไม่จริงเฉยเห็นว่ามันสงบปกเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกเัตตาก็จะไปสนใจอะไรกับมันแล้วก็เฉยในความโลภอยากเจร่ำรวยประกอบอาชีพในทางทุจริตคิดไม่ชอบ ไม่ถูกตามราบอกของพระธรรม,ามวินัยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครหามันได้เท่าไรพอใจเท่านั้นด้วยความสุจริตไม่เป็นมิจฉาไม่มิจชาคือหาเรื่องขียบโดยไม่ชอบธรมเฉยในความโลภเพราะมันเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโลภได้ ถ้าเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโกรธได้เพราะคนที่เขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาดา่ากายเขาว่ากายเขานินทากายเมื่อเราไม่สนใจในกายจิตใจเราก็สบายมีความสุขอยากจะด่า,ดาก็เชิญอยากจะว่าก็เชิญแล้วคนที่ดา่าที่ว่าเรานี่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรเป็นสรณะ พอที่เราจะยอมรับฟังได้ตามด้ดยด้วยความเชื่อถือเราเฉยได้เพราะเห็นว่าคำนินทาว่าร้ายไม่เป็นประโยชน์ทันเฉญก็ไม่เป็นประโยชน์นินทาก็ไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ยอมรับแล้วเราก็เฉยในการยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทั้งหมด รากฏว่าเราไม่ยินดียินร้ายในเรื่องอะไรทั้งหมดจิตเังนก็เป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเราเป็นพระอ,รห,ร,อรหันต์อรหันต์แปลว่าเป็นผู้ไกลาจากกิเลสไกลาจากความเกาะในอารมณ์ท้งปวงไม่กันห้าของร่างกายของเรา ทันหากก้าคือร่างกายขมมกอื่นในวัตถุธาตุทั้งหมดนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงกำหนดจิตทรงอารมณ์ไว้อย่างนี้เป็นปกติความสุขจะเข้ามาถึงท่านนั่นก็คือพระนิพพานเอาละสำหรับวันนี้เวลาการที่จะแนะนำกันกำหนดเส็นแล้วก็ขอ,อยุติก่อน ขอสาวกขององค์สมเด็ดดจพระจินาวรรณงสมอาร,รมณ์ใจตามที่กล่าวมาแล้วนี้ในอุิยาบทที่สี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอนก็นได้ให้เป็นไปตามอัตยาสัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาการอนสสงว์สวัสดิ